รูปแบบไหนมันจะพลิกพอเรามีครสแล้วอ่ะแม่งจะพลิกของมันเองแล้วมันจะพลิกกลับพลิกไปมาพลิกมาอย่างเงี้ยโดยที่เราอ่ะแค่มองมาแล้วเราก็รู้สึกแล้วเราก็ คือมันอะไรที่มันมากระทบเราอ่ะมันมาเข้ามาภายนอกเข้ามาข้างในเราอ่ะ ข้างในเรามันจะพลิกของมันเองมันจะพลิกพลิก มันจะเป็นแบบนี้มันไม่ได้หมายความว่าอะไรผิดอะไรถูกมันจะรู้ของมันไปเลยมันจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมันจะพลิกของมันเองอะปึ๊บปึ๊บ เราจะไม่ได้บอกว่าใครถูกหรือใครผิดลูกทำไมแม่เป็นอย่างนี้แต่แบบ มันจะเข้าใจทั้งสองฝั่งเลยอะ แล้วเราจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ต้องกลับมาที่จัดการที่ความรู้สึกของเรานั่นแหละ ไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนง่ายนะแต่ถ้าได้แล้วอะ มันก็ไม่ยากนะ อืม
เฉลยเยอะเยอะมากเฉลยเยอะมาก
แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเราจะสุดโต่งไงเข้าใจปะเราจะเข้าข้างแม่ก็แม่แบบโอ้โหทำไมมาทำนี่มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าลูกก็ลูกแบบสุดโต่งแล้วซ้ายขวาขวาสุดโต่งซ้ายสุดโต่งแต่พอเรามีคอรสอปุ๊บเนี่ย มันไม่
อืม
มันไม่ใช่ซ้ายสุดไม่ใช่ขวาสุดแล้วเว้ย แต่ถ้ามันจะจบมันจบที่ตัวเราอะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราเราคลิกนิดนึงนะมันจะอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้ มันจะเป็นอย่าง
อืม อืมอืม ปิดการขายทุกคนเดี๋ยวออกจากงานแล้วก็จาก 28,000 เหลือ 250 บาท ถ้าจ่ายตอนนี้เลยก็ 50 บาท ถ้าเป็นบัตรเครดิตก็หัก 3% จ่ายภาษีนะครับ
เดี๋ยวซื้อคนแรกเลย50 บาท
เออ
<chuckles>
ซื้อ
ฟังไปน้ำตาไหลเลย
ครับ อืม ตัดสินใจด่วนตอนนี้แถม คลาสเขย่า นะครับ
แพ็กเกจ
ไปเขย่าให้อีกไปเขย่าให้บัตรระเบ้อเลย
แล้วแบบเคยไหมล่ะ พอว่าเวลาเรามีปัญหาใช่ไหมเราก็จะต้องไปพึ่งที่อื่นใช่ไหมเอ้ยไปดูดวงสิไอ้ช่วงนี้ลูกทำไมมันดื้อจังวะ เอาดวงมันไปดูหน่อยเว้ยเฮ้ยทำไมแบบเฮ้ยสวดมนต์หน่อยเว้ยไหว้พระหน่อยเว้ยไอ้นู่นมันจะทำทุกวิถีทางทำยังไงก็ได้ให้ไอ้ความรู้สึกของเราตรงเนี้ยมันหายไปให้มันดีขึ้นน่ะแต่พอเดี๋ยวนี้เหรอโอ้โหจัดพอเราปุ๊บจัดการที่ตัวเรานะเราไม่ได้จัดการเลยด้วยมันแค่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กของมันน่ะเดี๋ยวมันก็อยู่ของมันเองอยู่แค่เนี้ย ป๊อกแป๊กแป๊กของมันเองแล้วเราก็เออจริงๆเราไม่ต้องไปจัดการเลยมันเลยอ่ะแต่ว่าไอ้พูดเนี่ยมันง่ายนะแต่พอมันได้แล้วมันได้เลยมันง่ายมันไม่ได้ยากนะ อืมนั่นแหละ
แหมมันน่าจะมา
มัน
อะไรอะไรอ่ะ
มันก็ไปได้ทีละนิดนะเหมือนที่ดาวบอกดาวได้เกี่ยวกับลูกพี่เกี่ยวกับแฟนใช่ไหม
โอ้ย พวกนี้มันหลอกขายของ
มันต้องใช้คำพูดอะที่มันแบบ
มันหลอกขายคอร์สครับเหยื่อ
มันต้องใช้มันเป็นที่คำพูดอย่างเดียวเลยอะที่สื่อออกมา
ทั้งหลายระวังนะครับพวกนี้
แล้วคนฟังน่าจะอ่อนตามเราเลยอะไม่ต้องแบบ
อีป้าไอ้พวกเนี้ยมันหลอกขายคอร์ส
ทุกทีพี่จะแข็งเงี้ย กินข้าวยังตื่นเต้นฝรั่งอย่างเงี้ยพอเบาเสียงนะโอ้โหเดินตาม
มันหลอกขายครับ
ไปพ่อเอามือนะจับพ่อไป
มันหลอก อือ
อาบน้ำนะพ่อกินข้าวกันนะอะไรเงี้ยมันต้องปรับ
อื
พูดกันอ่ะ
ที่เสียงเราในตัว
ม
ทะเลาะใช้ภาษานะยิ่งทะเลาะ
เราอ่ะ อืม
บอกเลย
อืม
อืม
เราต้องหยุดตัวเราต้องหยุดเราเห็นตัวเราหรือเปล่า
อื
ความสารเลของเราเราเห็นหรือเปล่าความสารเล
ม เอาแล้ว
พี่ดาวจะขายเห็นเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่นี่ไง
พวกนี้
อืม
พวกสาระแนทั้งหลาย
มันสะท้อนเข้ามา
เราจัดการใครไม่ได้พอเราหยุดปุ๊บคนอื่นมันจะหยุดเองมันจะสะท้อนตัวเองเพราะเราหยุดแล้วไงมันมาเหมือนเขาส่องกระจกอ่ะเขาก็ไม่เห็นเราแล้วไงเพราะว่ากูเรื่องมึงไงมึงไปจัดการตัวมึงไงเราอะจัดการตัวเราเรียบร้อยเราหยุดแล้วไง เข้าใจป่ะเราเข้าใจความรู้สึกของเราแล้วไงพอเราแตะปุ๊บเขาแตะปุ๊บมันผลมาถึงเราพอเราแตะเขาปุ๊บเราเสือกรู้สึกเขาว่าเราไม่โอเคแล้วถูกไหมพอเราใช้ภาษา เราต้องหยุดพอเราหยุดปุ๊บเราก็จะไม่น่าเขาก็จะแบบ มันก็จะหยุดโดยอัตโนมัติมันจะพลิกของมันเองมันจะพลิกกลับ อืม
แรกๆมันก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะนิดนึงแต่มันลงเร็วไงปึ๊บปึ๊บต้อง
อ๋อมันใช่พี่อ้ออืม
เปลี่ยน
ก็ เดี๋ยวไป โอนนะครับเพื่อนๆ ป้าแก่แม่แก่ป้าแก่เขาขายของขนาดนี้แล้วก็
เลขบัญชีแล้ว
ยอมซะแล้วก็ไปโอนแล้วก็ ไปทำ มันก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝ่ายตะล่อมเขาก็ตะล่อมเรียบร้อยแล้ว
อืม <laughs> ไม่ได้ตะล่อม
<laughs> โอ้ยทำงานดีจังเลยกด
พูดเรื่องจริง
โอ้โหดูเขาทำงาน
ทำงานเป็นทีมทำงานเป็นทีม
เห็นไหมทำน้อยได้มากเห็นไหมครับขายโดยไม่ขายโอ้โหทีนี้ล่ะ ปอกหมดเลยว่ามันเรื่องจริงมันใช่เลยมันต้องมีครส เนี่ยครับ
จริงนะถ้าเราอ่ะถ้าเราแบบว่าถ้าเราอ่ะ
เป็นไงเป็นไง
เรา เราจัดการที่ตัวเราได้แล้วมันมาเวลต่อไปก็คือลูกเราสามีเราเมียเรานะ
โอ้โห
เพื่อนเรานะแบบมันเกินคุ้มแล้วอ่ะคือแบบเหมือนกับว่า เราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านี้แล้วอะมันเบาที่ความรู้สึกไงเออแบบมันก็สบาย
โอ้ย
ชีวิตง่ายอ่ะ
แล้วมองเขาแบบแล้วสงสารอ่ะมองด้วยสงสารแล้วแบบเออแบบมันบอกไม่ถูกนะอย่ามองด้วยความแบบอย่างเงี้ย
เชียร์ เชียร์นะเชียร์ให้มาเขย่า
เพราะพี่เป็นไง
เออเพราะว่ากดอ่ะ
อืม เชียร์ไปพยายาม
อ่ะอ่ะกดก็เออ
เสียงกดอ่ะมันต้องจ่อเว้ยกดต้องจ่ออย่างนี้เลย
หลังจากที่เขย่าอ่ะเออหลังจากที่เขย่าแล้วอ่ะ
ไม่ได้ว่ะ
มันเปลี่ยนคนละคน
กดใส่หูฟัง
ไม่
เลยอ่ะ
อยู่แน่เลยเชื่อป่ะกดต้องใส่หูฟังอยู่ถูกป่ะ
ได้
ใช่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 
ปลดสักข้างนึงอ่ะปลด
ไม่ได้เหรอ
เอาให้เอาให้เห็นปากอะไม่เอาเห็นคิ้วอะจะได้ดูด้วยว่าพูดอะไร
ออกปลด
ได้ไหมได้ไหม
อะโหนกไม่ดูโหนกหัวไม่ดู
ได้ยัง ได้ยังได้ยัง ได้ยัง
เตรียมจ่ายนะเตรียมจ่ายนะเพราะเจ้านี้เขาไม่ค่อยพูดนะครับเจ้านี้นี่จะนิ่งเงียบสมัยก่อนเงียบจะไม่ยิ้มเดี๋ยวนี้นั่งยิ้มคนเดียวได้ หลังๆมาเริ่มกล้าเถียงแล้วเจ้านี้
เพราะว่า
เพื่อนๆเตรียมจ่าย
เพราะว่า กดแบบมาทำเขย่า หลังจากที่เขย่าไปสักพักอะ
กดกดกด กด
จ๊ะ
กดถอดบลูทูธออกแล้วพูดไม่งั้นผมขายคลิปนี้ไม่ได้
เอออย่างเงี้ย อ่ะถูกละ
ไม่ถึงตอบปัดตัดสัญญาณบลูทูธเลย ไม่งั้นขายไม่ได้
ต้อง
อ่ะ
คลิปนี้
พูดสด
ลูกค้าไม่เข้า
ได้ไหม
ได้
ได้ยังได้ยัง
ถอย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอาเลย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 
ถอยออกไปถอยออกไป
โอเค สำหรับกดเนี่ยกดเชียร์การเขย่ามากเลยเพราะว่าหลังจากที่กดทำเขย่ามาสักพักหนึ่งอ่ะ กดเปลี่ยนเป็นคนละคนจากที่ไม่เคย ออกความเห็นอะไรเลยไม่เคยพูดไม่เคยหน้ายิ้ม หลังจากทำแล้วอ่ะ เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือก็คือพูดมากขึ้น แสดงออกมากขึ้น อะไรก็แล้วแต่อยากมีส่วนร่วมมากขึ้น ก็อยากจะบอกว่าถ้าใครที่ อยากที่จะ เปลี่ยนตัวเองให้มันดีขึ้นจากเดิม ก็ให้มาทำเขย่า จบค่ะ
เนี่ย มันต้อง
เนี่ยอีกทีหนึ่งขออีกหน่อยขออีกนิด
เชิญครับเชิญครับเชิญครับขาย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 
มัน เป็นความลับนะสำหรับของผู้หญิงนะมันจะพูดอย่างไม่ได้ทำไมเราต้องมาคุยกันเองเรื่องผู้หญิงของผู้หญิง เรื่องของผู้หญิงนะของตัวเราอ่ะกับคู่ของเราหรืออะไรแฟนอะไรก็แล้วแต่ มันจะอารมณ์มันจะแบบโอ๊ยบอกไม่ถูกไม่ใช่บอกไม่ถูกแต่บอกอันนี้ไม่ได้
บอกได้มันเป็นอะไรไปแล้วเพราะเดี๋ยวไปปิดปะใบปะหน้าให้อยู่แล้วไม่ได้เห็นหน้าหรอก
จริงๆไม่ อย่าไม่ต้องเอาไปออกนะ แต่ ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่รู้ใครมีรู้สึกบ้างไหมไม่รู้นะถ้าด้วยการเขย่านะ
อืม
พอจังหวะที่เราเขย่าเรารู้สึกมันจะฟินใช่ไหมมันจะมึนจะเมา และจังหวะที่เราอารมณ์เนี้ยมันจะอยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะพอแบบมันรู้สึกในตัวเราคอสอเราอยู่แล้ว พอเรากลับไปที่บ้านหรือเราอยู่บ้านก็ได้อยู่กับแฟนเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ที่แบบเราคิดเลยแม่งอารมณ์นี้มาเลยโอ้โหมันฟินมาก นี่อะ ไม่รู้ว่า
อื
เนี่ยยิ้มปิดปากทำไม
ม อืม
ปิดปากทำไมปิดปากทำไมคะ
ไม่ดาวไม
อ่ะปิดปากทำไมคะมันจะฟินนะคะ
่
หมายความว่าก่อนเราไม่มีความรู้สึกร่วมใช่ไหมแต่ตอน
อืม
ใช
เนี้ย่ ความรู้สึกเรามันร่วม
มันร่วมแล้วมันจะแบบโอ้โห เมื่อก่อนมันก็มีร่วมแต่มันได้แค่ เข้าไปร่วมนี่แหละแต่พอมีขยะปุ๊บมันเนี่ยมันโอ้โหมันยิ่งกับร่วมแบบโอ้โหมันจะ พลิ้วแบบมันจะแบบ มาบอกนะอ่ะนะ นั่นแหละ
เพราะจริงๆอ่ะเวลาเขย่าอยากให้ใส่หูนะหูนะมันดีมากเลย
อู้
อืม
ย อุ้ยคำพูดนี้
เอาไม่ได้ใส่หูทุกคนต้องใส่หู
อุ้ย คำพูดนี้เนาะ
แล้วจริง
โอ้โห
ๆใส่หู
แพงอ่ะแพงมากเลยขายได้แล้วหูฟัง
เพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ป่ะในนั้นอ่ะมันมีมิติเยอะมาก แล้วมันคือมิติของเราทั้งนั้นเลยที่มันหมกอยู่ในที่มันหมกอยู่ที่มันอยู่ในรังอ่ะมันโอ้โหมันออกมามันกระทุ้งมันออกมาแบบ ผีมันหลุดออกมาจากหลุมมันผุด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 มันเสียว เสียวตันเลยโอ้โหมันออกมาแบบโอ้โหมันมีมิติที่มันแปลกแล้วมันแบบบางทีนะแบบปุ๊บมันพุบตรงนั้นมันไปโผล่ตรงนี้มันโอ้โหมันร้องอ่ะมันข้างในมันแบบ พร้อมจะออกมาแหมอยากจะแบบ เปิดหูบอกว่าหลังจะขึ้นให้ฉันขึ้นหน้าจอห้ามปิดไมค์ฉันนะเพราะฉันจะคอเอา
เออ
ฉันก็ไม่ได้อยากฟังคอเอาของเธอคนเดียวนะฉันก็อยากคอเอาบ้างอะไรประมาณเนี้ย
ดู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 อีแม่แก่อีแม่แก่ กดดูอีแม่แก่
ก่อน เมื่อก่อนไม่เอาอย่ามายุ่งกับฉัน
สมัยก่อนยิงที่ เมื่อก่อนยิงที่หายเลยโอ้โหโคตรยิงเลยมาบอกเขย่านี่โคตรยิงเลยไม่ไม่กูไม่กูไม่
ฉันไม่เอา เดี๋ยวนี้ร้องขอฉันจะขอขึ้นแล้วพี่เปิดไมค์ให้ฉันด้วยฉันจะขอเอา
เจอเผาแล้วล่ะ
มันเหมือนได้ปลดปล่อยเออแล้วแบบใช่ นะแล้วยิ่งไฟแบบว่าสลัวสลัวนะ นะ
แหมมันไม่ต้อง
พอปิดผับเสร็จแล้วก็ไปเสียตัว
เออ มันไม่ต้องแบบ
ไอ้เหี้ยตัว
ไปเสียตัวนี่คือเสียให้กับตัวเองด้วยนะ
เอ้ย
เออไปใช่ไป
มันเสียให้กับตัวเองอะนะ
ใช่ไปหลับไปนอนกับตัวเองโอ้โหดีจัง
อืม
อืม
จบยัง